พืชเศรษฐกิจ
ค่ะ
สร้างรายได้ดีนั่นก็คือโกโก้นะคะแล้วก็มีประโยชน์อย่างมากด้วยชาวบ้านที่พบพระจังหวัดตากบอกมาคุณเจษฎา
ยังไงล่ะ
คุณมาลองชิมโกโก้ผลสดๆดูหน่อย
ค่ะ
ผมจะบอกว่าโกโก้ตลาดโลกตอนนี้ราคาสูงมากเพราะผลผลิตมันออกมาน้อยบ้านเรามีโกโก้
เนาะ
มีค่ะตามพี่เจษไปเลยเจษฎาโอ้โฮค่ะ
ด้วยนะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo กระบะประหยัดน้ำมัน
30-40 ตันต่อ1ปีพันกว่าไร่โกโก้หรือว่าตะลิงปิงครับ เห็นแล้วเปรี้ยวปากซะเหลือเกิน เจ้าของสวนเขาแฟนเจษฎาโอ้โฮเลยครับแหมสุดยอด
สัปดาห์นี้พาลุยแหล่งปลูกโกโก้แหล่งใหญ่โกโก้สายน้ำแร่หนึ่งเดียวของอำเภอพบพระจังหวัดตาก พืชเศรษฐกิจสร้างชื่อและรายได้ให้กับชุมชนแต่ละปีไม่น้อยนะครับ อย่างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนมณีโกโก้ของพี่ต้อมพรณภาและเพื่อนๆสมาชิก กว่าจะแปรรูปขายได้แบบนี้ไม่ง่าย
ไม่หมดนะ ปึ๊บ
มือใหม่ยังไม่เคยลองตัดผลโกโก้สดเหมือนกันนะครับ พี่ๆแนะนำให้ดูที่สีเป็นหลัก เหลืองจัดแดงจัดสุกเต็มที่ใช้ได้แล้ว
เฮ้ย
เลือกตัดให้ชิดขั้ว
ทุเรียนก็ปีนมาแล้ว อันนี้มันหมูหมูเนี่ย
ด้วยสภาพดินดีน้ำดีอากาศก็ดี ดูแลรักษาอย่างดี โกโก้พบพระลูกใหญ่ไม่พอ
ใหญ่ยาวขนาดนี้มันต้องโกโก้พบพระเท่านั้นครับน้องๆมะละกอเลย
ยังให้ผลผลิตดกเต็มต้น
ดกเหมือนเจ้าของสวนป่ะเนี่ยสามนี่คืออะไรฮะ ลูกอ๋อแล้วเมียล่ะครับ
เมียคนเดียว
อ๋อ ไหวพริบดีนะครับไหวพริบดี
ถือว่าเป็นอีกพืชเศรษฐกิจสร้างรายได้เสริมนะครับรองจากพืชชนิดอื่นๆ โกโก้มีรอบการตัดทุกๆ10 วัน ราคาผลสดประมาณ 5-10 บาทต่อกิโลกรัม ราคาขึ้นขึ้นลงลงทางกลุ่มก็เลยหันมาแปรรูปเพื่อแก้ปัญหาล้นตลาด แถมเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตอีกด้วย ก่อนจะไปดูขั้นตอนของการแปรรูปขอลองชิมผลสดๆดูก่อนนะครับ รสชาติเป็นยังไง
หอมหอมเปรี้ยวๆ กลิ่นเฉพาะบอกไม่ถูกเหมือนกันว่า มันกลิ่นหรือว่ารสชาติมันเหมือนอะไรต้องมาลองดูเองนะครับ นี่ครับอีกหนึ่งของดีของพบพระจังหวัดตากนะครับนอกจากผลสดที่ ชาวบ้านเก็บขายแล้วเนี่ยทางกลุ่มก็เอาไป ต่อยอดด้วยการแปรรูปใช่ไหมครับเพิ่มมูลค่าให้กับโกโก้นี่เรียกว่าได้หลายเท่าเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ากว่าจะเป็นผลสดเอาไปทำเป็นแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายโดยเฉพาะช่วงนี้เขาบอกว่าน้ำโกโก้ มาแรงจริงเหรอเพื่อสุขภาพเหรอพี่ เดี๋ยวไปลองชิมดูนะครับเป็นยังไงครับปึ๊บกินดีเหรอ จะดีเหรอ
ตากล้องยังไม่ได้ชิม
แม่เสียดายเวลาหมดพรุ่งนี้ตามกันต่อประกิตปั้นจัดถ่ายภาพเจษฎาโอ้โฮ สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ